สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารัก เดี๋ยวกัน อันนี้ป้านาถแกะไว้เรียบร้อยนะคะ ได้ไม่ต้องเสียเวลา เพราะว่าเวลาแกะแล้วมันไม่น่าดูเนาะ เห็นแต่กล่องทุกคนเขาไม่อยากเห็นหรอกกล่อง อยากเห็นเหรียญ ให้รู้ว่า FC ส่งมาขายนะคะ ส่งมาจากคุณสมชายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสมชายที่ไว้วางใจ คุณสมชายก็ทำมาเรียบร้อยมาก เรียบร้อยจริง ๆ ค่ะ เขาเขียนรายการมาเขาถามราคาก่อนด้วยนะคะ ถามราคาว่าเหรียญไหนรับซื้อเท่าไหร่ เสร็จสรรพเขาก็บวกมาให้ป้านาถเสร็จเรียบร้อยมาถึงป้านาถก็มานับเหรียญตามที่เขาส่งมาป้านาถโอนตังอย่างเดียวเลยอะ่ะ ง่ายจริงๆป้านาถไม่ต้องมานั่งบวกลบคูณหาร แต่ป้านาถก็เช็คนิดนึงแหละ ตรงตามที่ส่งมาทั้งหมดนี้ก็โอนไป4,000กว่า นี่ไง นี่ป้านาถนี่เห็นไหมคะทุกคนเขาทำมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เหรียญละ400 2เหรียญนะ800เหรียญอะไร100 บาท2เหรียญ400 300 บาท1เหรียญ200เนี่ยค่ะ เรียบร้อยเสร็จขออภัยเรียกบัญชี ขออภัยค่ะเลขที่บัญชี เนี่ย เสร็จสรรพ 4,747 บาทเห็นไหมคะป้านาถโอนตังอย่างเดียวเลยอาจจะปิดเลขที่บัญชี เนี่ยค่ะ บวกเสร็จเรียบร้อย 4,774 บาท ค่ะ ยอดทั้งหมดนี้นะคะที่ส่งมา 4,774 บาท ขอบคุณมากที่ทำมาแบบนี้ทุกคน ใครที่ส่งเหรียญมาขายป้านาถกรุณาช่วยทำแบบนี้นะคะ ตอนนี้ที่มีอยู่ทำแบบนี้อยู่ 2-3 คนนะคะ มีคุณรัตนา มีคุณปู คุณปูก็น่ารักที่สุดเลยนะนี่คุณสมชาย คุณสมชายกับคุณปูเนี่ยทำมาเหมือนกันเดะเลย คล้ายกันมาก เขามีความละเอียดรอบคอบในการ แล้วพอไปน่าคิดเงินถ้าบางทีคุณปูเนี่ยเขาบางอย่างเขาไม่รู้ราคาเขาจะยังไม่เขียนราคามาเขาเขียนรายการมาแต่ไม่ลงราคา เชื่อไหมว่าป้านาถทำรายการให้เขาผิดบ่อยมาก ถ้าเป็นคนที่ไม่เข้าใจก็จะคิดว่าโอ้ยป้านาถนี่ตุกติก แต่อันนี้เขาเข้าใจเขาบอกไม่เป็นไรเลยป้านาถก็จะพยายามคิดเสร็จแล้วก็ให้เขาดูว่าถูกต้องไหมที่ป้านาถคิดผิดตลอดค่ะ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะผิดหลายครั้งบางทีไม่ได้รอให้เขาตอบก่อนไม่ได้โอนตังไปก่อนต้องโอนซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วบางทีป้านาถโอนเกินไปนะคะเขาก็จะโอนคืนมาจริง ๆ ค่ะเป็นไงจริงน่ารักมากเลย FC ป้านาถคนที่ติดตามป้านาถมานานนะคะ แล้วเอาเหรียญขายป้านาถเป็นประจำเขาจะรู้เลยแหละ จะรู้ว่าป้านาถจริงใจมากนะคะป้านาถไม่มีตุกติกแน่นอน รับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จะบอกชัดเจนนะคะ อันนี้อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ ที่อยู่ในมือป้านาถนี่ค่ะ เหรียญ 3รอบ รับซื้อเหรียญละ400บาท2เหรียญก็800บาทนะคะเหรียญ3รอบเนี่ยค่ะ20บาท3รอบเงินเนี่ยถูกต้องนะคะ มาดูรายการอื่น ดูเงินแล้วก็ดูเงินไปเลยเนาะเงินเงินเงินอ่ะเงิน เหรียญเงินรัชกาล เหรียญ บาทหนึ่งค่ะ สมัยรัชกาลที่5เขาใช้คำว่าบาทหนึ่งเหรียญบาทหนึ่งรัชกาลที่5นี่เป็นเหรียญผลิตจากเนื้อเงินนะคะบาทหนึ่งรัชกาลที่5รับซื้อเหรียญละ300บาทค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตมาจากเหรียญเนื้อเงินแท้นะคะเหรียญรัชกาลที่5ชนิดราคาบาทหนึ่ง เมื่อก่อนเขาจะใช้คำว่าบาทหนึ่งไม่ใช่1บาทนะคะบาทหนึ่งบาทหนึ่งรัชกาลที่5ตราแผ่นดิน รับซื้อเริ่มต้นค่ะ เหรียญละ300บาท เขาจริงๆถ้าเหรียญแบบนี้ถือว่าเหรียญสึกนะคะสึกมากนักสะสมเขาจะไม่นิยมนำไปสะสมนะคะเราก็จะได้ซื้อในราคาที่เป็นเงิน เงินหมายถึงโลหะที่ผลิตอะค่ะเงินราคาเงินหลอมค่ะเพราะว่าถ้าบิ่นแล้วก็สึกแบบนี้นะคะ นักสะสมเขาตอนนี้เขามีให้เลือกเยอะค่ะคนขายเยอะราคาก็จึงได้เท่าราคาเงินหลอม เนี่ยส่งโรงหลอมก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะอาจจะเกินนิดหน่อยถ้าไม่สึกมากนักนะคะแต่ถ้าสึกเยอะๆนะคะสึกเยอะๆบางๆก็จะได้อยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะป้านาก็ เหรียญอันนี้ก็ยังก็ดีนะคะก็ยังไงก็คือเป็นเงินเหรียญที่เขาเป็นเนื้อเงินน่ะยังไงเขาก็ได้ราคาเนื้อเงินแน่นอนเขาก็ไม่ได้ตกต่ำ ไปจากเนื้อเงินนะคะ แนะนำให้เก็บเหรียญค่ะ นักสะสมนะคะเก็บเหรียญที่มีราคาหน้าเหรียญแล้วก็เหรียญที่เป็นเนื้อเงินแท้แต่ไม่ต้องมีส่วนต่างไม่ต้องบวกเยอะนะคะเอาที่แบบบวกน้อยๆแล้วจะไม่เจ็บตัวและจะไม่เข้าเนื้อค่ะนะคะแนะนำให้นักสะสมสะสมกันแบบนี้ค่ะ มาดูกันต่ออันนี้เนื้อเงินอันนี้เอาไปก่อนไปทางโน้นเนาะเอาอันนี้ที่ยังไม่ได้เช็คค่ะยังไม่ได้คุยกันเอามาคุยกัน อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่เหรียญ1สลึงและ2สลึงรัชกาลที่6ดูพร้อมกันเลย เหรียญ1สลึง 1 สลึงรัชกาลอันนี้รัชกาลที่ 6ที่ เรียกกันว่าเหรียญอัยราพตนะคะพระบรมรูปก็คือด้านหน้านี้ด้านหน้านี้คือเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 6 ด้านหลังก็คือเป็นอัยราพตคือช้างสามเศียรที่เราเรียกกันนะคะส่วนมากเราก็จะเรียกกันว่าเหรียญช้างสามเศียรแต่ชื่อของเขาก็คืออัยราพตค่ะเหรียญ1 สลึงรัชกาลที่ 6รับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะทุกพศนะคะ80 บาท มาอีกเหรียญหนึ่งอันนี้ก็จะเหรียญ2 สลึงเห็นไหมคะ เขาใช้คำนามว่า2 สลึง2 สลึงรัชกาลที่ 6ค่ะ เหรียญนี้ก็ยังโอเคอยู่สวยค่ะสวยใช้ได้อยู่ เหรียญ2 สลึงรัชกาลที่ 6รับซื้อเหรียญละ200 บาทนะคะ1 สลึง80 บาท2 สลึง200 บาท1 บาทรับซื้อเหรียญละ400 บาท เหรียญรัชกาลที่ 6นะคะย้ำอีกรอบหนึ่ง1 สลึง80 บาท2 สลึง200 บาท1 บาท400 บาทค่ะอ่ะ ผ่านไปรัชกาลที่ 6อ่ะแล้วมาดูอะไรต่อเหรียญเงินน่าจะหมดแล้วมั้ง ถ้าเหรียญเงินยังอยู่อ้อมีค่ะมีถ้าเหรียญเงินอยู่ก็จะได้คุยกันเรื่องเหรียญเงินเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเหรียญเงินต่ออันนี้เงินรัชดา เหรียญเงิน10 บาทเล็กอะค่ะ10 บาทรัชดา อันนี้รับซื้อเหรียญละ100 บาทเนี่ยค่ะเขาก็จะเขียนมาเลย10 บาทเล็ก2 เหรียญ เหรียญรัชดาเหรียญละ100 บาท